นี่น้องโอ้โหพามานี่ดูอุปกรณ์การเกษตรของทาง Dragonfly ตัวใหม่นี่ลองนั่งดูสนใจจ้ะสนใจจ้ะนี่เลยนี่ถังพ่นยาสีเหลืองของ
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
Dragonfly น้องนี่ตัวนี้
อ่า
สวยไหมสวยไหมสียอดฮิตประจำปีตัวนี้เป็นตัว
สวยพี่
ยี่สิบ ลิตรน้องโอ้โหแบบจุกๆบอกเลยตัวนี้มาพร้อมอะไรรู้ป่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่กว่าเดิมนะ
โอ
โอ้โห้ สุดยอดไหมเฮ้ยน้องอย่าเพิ่งนี่และ
อ่าครับผม
และตัวนี้นะแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์แบบเน้นๆโอ้โหแรงกว่าเดิม
สวยสุดยอดเลย
สิบสี่จุดเก้า บาร์น้อง
โอเคพี่
และและและมอเตอร์ปั๊มคู่บอกเลยตัวนี้มอเตอร์ปั๊มคู่ แรงแรงกว่าเดิมแน่นอนไม่พอเท่านั้น
โอ้
นี่ของแถมแบบจัดเต็มครบเซตนี่ตัวนี้ ให้ทั้งหมดเลยนี่ข้างหน้าเลยสายสะพาย
อ๋อเนี่ยพี่
อุปกรณ์ต่างๆที่ชาร์จนะโอ้โหสุดยอดจริงๆน้องและนี่นี่เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มา
ครับ
พามาดูตรงนี้นี่
อ่าโอเค
มีก้านด้วยหัวพ่นต่างๆสายส่งน้ำนี่ครบเซตนะสนใจป่ะตัวนี้บอกเลย
เออโอเคพี่
สนใจไหมตัวนี้นะหนึ่งเอ้ยเอ้ย
โอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนึง
เอ้ยโอ้โห และใครนะผมที่สนใจนะครับผมตะกร้าปักไว้แล้วซ้ายล่างครับผมหนึ่งแบงค์เทามีทอนครับ เฮ้ยน้องน้องไปไหน
พี่ไงโอ้โหไปเอาตังค์มาพี่
โอ้โหนี่ตัวนี้
นี่เท่าไหร่นะพี่
หนึ่งแบงค์เทาน้องมีทอนสนใจไหมอ่า
เอ้านี่ไง เอ้ยผมไปเอาตังค์ผมไม่ได้เออจะเอามาซื้อนี่ไงผมวางไว้
เอาตังค์เหรอโอ้โหโอเค ได้เลยน้องเอาตัวนี้ไปเลยนี่
โอ้โหเครื่องเครื่องสวยขนาดนี้เออ
เครื่องใหม่ ของทาง Dragonfly รับไปเลยน้อง
โอเคพี่สวยขนาดนี้ผมไม่เอาได้ไงเรานี่บ้าพี่ก็พูดไป
อ่า
ไปแล้ว
ขอบคุณมากน้อง
แล้วขอบมากพี่
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly